เขาบอกว่า เรื่องของเรื่องจตุพรและก็นกเขาเนี่ยเขาออกมาพูดถึงเรื่องผู้มีอำนาจในรัฐบาลพยายามสั่งสื่อทีวีห้ามเอาจตุพรออกรายการไม่ให้จตุพรพูดความจริงกลัวประชาชนจะรู้ทันโครงการรัฐบาลที่สร้างความเสียหายกับประเทศก็จะถูกแฉ นกเขาบอกว่ามีการสั่งผ่านสื่อ อย่าเชิญจตุพรมาออกรายการ เพราะจะเป็นการให้ความรู้กับประชาชน รายการมันจะถูกแชร์ออกไปคนฟังจำนวนมากกลุ่มผู้มีอำนาจต้องการปิดกั้นจตุพรหลายเรื่องกำลังมีปัญหาโครงการประชานิยมต่างๆกำลังมีปัญหามันจะเปิดบ่อนการพนันมันจะทำอสังหาริมทรัพย์ขายชาติ คือถ้าให้จตุพรออกไปเนี่ยประชาชนจะตาสว่างเขาก็ปิดปากห้ามห้ามเชิญจตุพรออกทีวีเลยแม้แต่ช่องเดียว อันนี้พี่ปองขอขอเพิ่มเติมนะคะ คือตอนนี้รัฐบาลเนี่ยเริ่มเข้าไปแทรกแซงสื่อ โดยการให้โฆษณา จำนวนหนึ่ง แล้วก็จะมีบัญชี ขอร้องล่ะ อย่าเอาคนนั้นคนนี้มาเลยอย่าก่อนนะอย่า อย่าเอาคนนั้นคนนี้แล้วเนมชื่อมาเลยมาออกทีวี
ครับ
และสอง
อืม
สองคือ ขอร้องล่ะ อย่าแตะคุณเศรษฐามากนักได้ไหมอืม
อืม ครับ
ทำไมพี่ผิวบางขนาดนั้นเหรอ จะเป็นนายกรัฐมนตรีแตะนิดแตะหน่อยไม่ได้เหรอ
ครับ
พูดความจริงไม่ได้เหรอ
อืม
ฟังไม่ได้เหรอสะเทือนใจเหรอ ถ้าสะเทือนใจอ่ะก็อย่ามาเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเข้าใจปะ ถ้าไม่เข้าใจพูดใหม่ได้ไหม คุณเศรษฐาอายุขนาดนี้แล้วนะ ผ่านการทำธุรกิจมาขนาดนี้แล้วอ่ะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเกินความฝันอันสูงสุดของชีวิตคุณแล้ว และเมื่อคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคุณต้องบริหารประเทศของเราด้วยความบริสุทธิ์สะอาดโปร่งใสใจซื่อมือสะอาด
ครับ
และคุณต้องฟังคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณต้องฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ได้ ฟังเสียงตำหนิติเตียนได้ติเพื่อก่อได้แต่ถ้าฟังอะไรไม่ได้เลยเนี่ยก็อย่าเป็นมาเลยนายกรัฐมนตรีกลับไปขายบ้านอย่างเดิมไป